สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ มื้อนี้เรามาอยู่ที่แปลงหญ้าแพงโกล่านาหนองโมง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาติดตามเบิ่งพัฒนาการของหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่เราได้มาหว่านปุ๋ยไว้ ตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนพฤษภานะครับ ตอนนี้เริ่มได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ มื้อนี้เราก็มาตัดหญ้า แพงโกล่านาหนองโมงนะครับ หลังจากที่ หญ้าได้น้ำฝนนะครับ แล้วก็เราเอาปุ๋ย เคมี มาหว่านบำรุงไว้นะครับ นี่คือสภาพของ หญ้า แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ที่เราเอาขี้งัวมาใส่น้ำนะครับ หญ้าจะหนาเป็นพิเศษนะครับสำหรับแปลงนี้ เอาพัฒนาการ เอาผลงานการบำรุงดูแลแปลงหญ้านะครับมาฝากพี่น้องปองปาย สุผู้สุคนนะครับ นี่เขาตัด แปลงเดียวนะครับนี่ แปลงนี้กำลังตัด เบื้องเดียวพอกินนะครับงัว3ตัว ช่วงนี้พี่น้องก็คือสิบ่อึดหญ้าเพราะปานใดนะครับเพราะว่า ได้น้ำฝนได้หยังมาเติม ผู้มี แปลงหญ้าอยู่แล้วก็สิงามแล้วนะครับผู้ใช้หญ้าธรรมชาติ ก็สิบ่อึดหม้องเกี่ยวนะครับ เอาภาพบรรยากาศ เอาพัฒนาการมาฝากพี่น้องนะครับ ผู้ติดตาม นะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่านาหนองโมง อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขออนุญาตบาดคำ ไปเอาหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ